ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้เราจะมาติดตามดูผลงานที่ผมเคยปลูกไว้นะครับ เจ้าเบอร์เบิ้ลมาร์คนะครับ หรือว่าเจ้าหยกด่างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ เรามาเปิดถุงนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดถุงนะครับ เบอร์เบิ้ลมาร์คนะครับ วันนี้จะครึ้มๆนะครับฝนจะตกนะครับ มืดๆหน่อยครับวันนี้ ไม่หน่อยนะครับมืดมากครับวันนี้ท้องฟ้า เราจะไปดูต้นแรกนะครับ ก็สวยอยู่นะครับ ประมาณ อาทิตย์กว่าได้แล้วนะครับเกือบ2 อาทิตย์ครับทางที่ดีก็2 อาทิตย์ได้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับพวกนี้เขามีรากอยู่แล้วนะครับเราก็เปิดได้นะครับ แล้วฝนจะลงเม็ดแล้วครับตอนนี้ บางทีผมไม่ค่อยได้ถ่ายครับ เพราะว่าเลิกงานมาก็สภาพอย่างนี้ครับ ตัดคลิปหรือว่าทำเอฟเฟกต์ก็ไม่ได้ทำนะครับเพราะไม่ค่อยว่างครับบางทีก็อยากทำเหมือนเขาเหมือนกันครับให้มันน่าสนใจนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาเลยครับ แค่ถ่ายก็ไม่มีเวลาแล้วนะครับ ต้นที่2ครับ ให้เขามีเขียวบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับเขาจะได้ ผลิตสารอาหารนะครับ ถ้าเขามีเฉพาะต้นนี้ครับเขาจะโตช้าครับ ต้นที่3ครับ เจ้าตัวนี้ราคากำลังรุ่งนะครับอย่างน้อยก็ 2,500 ขึ้นนะครับต้นหนึ่งนะครับ พวกนี้ราคาจะขึ้นมากครับ จากเมื่อก่อนต้นละเท่าไหร่ผมซื้อมา350ครับตอนนี้ราคา ไปไกลมากครับ 2,000 3,000 นะครับ พวกนี้จะไปไกลมากครับต้นนี้ครับต้นนี้สวยขั้นเทพครับ ด่างทุกใบครับต้นนี้ครับ ถ้าเราอยากได้ด่างเราต้องไล่กิ่งครับหากิ่งด่างเขานะครับ ไม่งั้นถ้าเราเอากิ่งเขียวมาปักเขาก็จะเขียวตลอดนะครับ ต้นนี้ก็สวยนะครับ ต้นสุดท้ายครับ วันนั้นผม ทำให้ดูครับ3ต้นนะครับ แต่วันนี้ผมทำ5ต้นนะครับ ต้นนี้ก็สวยครับ ครับสวยมาก เปอร์เปิลมาร์คเป็นไม้ที่ชอบความชื้นนะครับ รดน้ำเขาได้ทุกวันนะครับไม่ต้องห่วงครับ เขาเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะครับเราจะทำเอาไม้เขาทำให้ร้าวให้เขาเกาะขึ้นก็ได้นะครับหรือไม่ทำก็ได้ครับเขาจะเป็นพุ่มเขานะครับแต่ถ้าเราทำพุ่มเขาจะสวยกว่านะครับ ทำไม้เกาะเขาเขาจะได้ขึ้นไปสูงๆนะครับ กาบมะพร้าวครับที่ทำนะครับ เห็นไหมครับ ดินชำผมก็ใช้กาบมะพร้าวแต่ ขุยมะพร้าวนะครับแล้วก็แกบดำแต่ว่ากาบมะพร้าวสับเราต้องแช่น้ำครับกับขุยมะพร้าวครับอย่างน้อยเราต้องแช่ให้1คืนนะครับเพื่อให้สารอะไรบางอย่างในกาบมะพร้าวกับขุยมะพร้าวเขาออกไปนะครับ พวกนี้ถ้าเราไม่ใส่ถุงอบไว้เราก็เอาไว้ในร่มนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากให้ชัวร์เราก็ใส่ถุงอบไว้ก่อนนะครับ การเปิดถุงเราควรเปิดในช่วงอากาศเย็นๆนะครับ ฝนอาจจะตกทั้งวันเราเปิดก็ได้ครับหรือว่าส่วนมากเราจะเปิดช่วงเย็นนะครับเพราะว่าช่วงเช้าเราจะไม่ค่อยเปิดนะครับเพราะว่าช่วงสายๆมาอากาศเขาจะร้อนครับเขาจะปรับตัวยากครับจากอยู่ในถุงอีก อุณหภูมิหนึ่งออกมานอกอีกอุณหภูมิหนึ่งทางที่ดีคือช่วงเย็นๆนะครับเพราะว่า ความร้อนจะไม่เยอะนะครับ แล้วก็แสงครับก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับแสงจะไม่แรงนะครับ เราปลูกใหม่ๆอย่างนี้อย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยนะครับผมบ้านผมจะไม่ค่อยใส่ปุ๋ยครับเดี๋ยวพอเขา ตั้งตัวอีกสักนิดนึงอีกสักเดือนพวกนี้ครับผมก็จะใส่ปุ๋ยสูตร15ครับประจำบ้านนะครับ สูตร15สวยทั้งบ้านครับสูตรนี้ครับ กิโลนึงก็ไม่แพงครับถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณ20 บาทพวกนี้ครับ กระถางหนึ่งควรใส่ประมาณสัก 5-6 เม็ดได้นะครับทุกๆเดือนนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ไม่ใส่เยอะเขาก็สวยอยู่แล้วนะครับ พวกนี้ไม่ค่อยงอแงนะครับเบอร์เบิ้ลมาร์คครับเป็นไม้ด่างที่โตไวไม่งอแงนะครับ การลงทุนก็น่าจะ ลงทุนนะครับเพราะว่า ไม้ด่างจะพวกนี้ขยายพันธุ์ได้ไวนะครับ ตัดข้อกิ่งก็ได้นะครับ บางคนจะมาปลูกก็หาว่าคนคงจะไม่ทันเขาละมั้งครับคือเราไม่ได้ปลูกเพื่อการค้านะครับเราปลูกเพื่อความสวยงามนะครับ นอกจากว่าถ้าเรามีเยอะเราก็แบ่งขายพวกนี้ครับแบ่งปันกันเลี้ยงพวกนี้ครับ ไม่ต้องว่ามาขายเพื่อ อันนั้นคือเป็น รายได้เสริมพวกเรานะครับที่ว่า เราขายแล้วก็ราคามันดีขึ้นครับ แต่ส่วนมากพวกปลูกต้นไม้เขาจะรักต้นไม้อย่างผมนะครับจะ ขายต้นไหนก็เสียดายนะครับ กว่าจะได้มาแต่ละต้นครับ เงินในกระเป๋าก็ไม่ค่อยมีนะครับ บางทีก็จำใจต้องขายบ้างครับเพื่อเราได้ต้นใหม่เข้ามานะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆครับ วันนี้จะมืดหน่อยนะครับแสงไม่ค่อยมีครับอากาศครับ ใบเขาจะสวยๆครับ ใบใหม่ครับนี่ก็ใบเล็กเขาออกนะครับ สวยๆครับ ต้นหนึ่งควรมีใบเขียวสักใบสองใบนะครับ เพื่อให้เขาปรุงอาหารนะครับ ถ้าเขามีเยอะเกินไปใบพวกนี้ก็จะไม่ใหญ่นะไม่โตนะครับเขาจะเล็กนะครับ อย่างพวกนี้ครับ มือใหม่ควรมีไว้สักใบนะครับถ้าเขามีด่างอย่างนี้นะครับ ถ้าด่างเยอะเกินไปจะรอดยากครับ แต่นี้ก็สวยนะครับด่าง ทั้ง3ใบอันนี้เป็นสีเหลืองครับที่มันจะย่อ มันจะรอดยากครับพวกนี้ครับมันจะไหม้นะครับต่อไปนี่คือมันจะไหม้นะครับเพราะมันไม่มีเขียวเลยนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะสวยนะครับ ถ้าแบบนี้ลายกระจายนี่ สวยดีครับ ต้นนี้ต้นที่4ก็ ด่างสวยครับ เขียว1ใบครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละครับจะไปด่างหรือจะไปเขียวแค่นั้นแหละครับเพราะข้อเขามี2ข้างครับข้างนี้อาจจะด่างข้างนี้อาจจะเขียวนะครับคราวนี้อยู่ที่หน่อครับเขาจะออกทางด้านด่างหรือด้านเขียวครับ ถ้าออกด้านด่างก็ดีไปนะครับถ้าเป็นด้านเขียวอีกหน่อยเราก็ตัดออกหรือไม่ก็แจกจ่ายหรือไม่ก็ลองปลูกดูครับแต่มันจะกลับมาด่างนี้จะยากนะครับ ผมคิดว่า 100% เขาจะไม่ด่างนะครับเพราะว่าเขาแบ่งเป็นเขียวไปแล้วนะครับเหมือนกับแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายนะครับ ตัวนี้2ใบด่างสวยมากครับน่าจะเก็บนะครับ มีหลอด1หลอดนะครับ ตัวนี้สวยงามอลังการครับ ต้นแม่เขาก็เริ่มงอกอีกแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูต้นแม่เขาครับ ผมตัดจนโกรนเลยครับต้นแม่ครับเห็นไหมครับเขาเริ่มออกอีกแล้วครับ กิ่งเขาเยอะนะครับ ก็ทิ้งใบไว้2ใบนะครับ ต้นแม่ก็ด่างสวยๆก็ไม่มีปัญหาครับ ถ้าเราตัดแล้วอย่าให้เขาโดนน้ำแค่นั้นจะไม่มีปัญหานะครับ พวกนี้ก็จะเป็นบอนสีที่บ้านนะครับ เป็นไม้ชนิดหนึ่งครับที่เลี้ยงง่ายนะครับ เจ้าเปอร์เปิลมาร์คครับ หรือว่าหยกด่างนะครับ บ้านเรานะครับ เพราะส่วนมากบ้านเราจะเลี้ยงหยกเขียวพวกนี้ครับ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ งบน้อยเราก็ลองทดลองเลี้ยงดูก่อนนะครับหยกเขียวครับ ต้นไม่ถึง100นะครับ 50-60นะครับ ตัวนี้ก็จะแพงหน่อยนะครับ ตอนนี้ครับ ราคาพุ่งมากครับ เดี๋ยววันหลัง หรือว่าพรุ่งนี้ครับน่าจะติดตามต้นอื่นนะครับ ที่ผมทำการขยายพันธุ์ไว้นะครับ เห็นไหมครับ ต้นสวยๆครับเปอร์เปิลมาร์คครับ ปลูกไว้เยอะๆนะครับ แล้วก็เรียงไว้ห่างเข้าบ้านครับจะสวยครับ พวกนี้จะไม่ ค่อยชอบแสงแดดเยอะนะครับ แสงรำไรก็อยู่ได้นะครับ สวยงามมากครับ ครับวันนี้ฝนก็ตกนะครับ แสงก็ไม่ค่อยมีครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ